สวัสดีครับยินดีถ้าต้อนรับท่านผู้ชมอยู่กับรายการ fryingmirad TV นะเปลี่ยนละแต่วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม SCP087 นะครับเป็นเกมลงบันไดหลอนๆนะครับ ซึ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่มันคืออาเบะนะครับ ที่เราจะมาลองเล่นกันนะครับ ครับ ซึ่งปกตินะครับถ้าเป็น SCP087 ธรรมดามันก็จะหลอนใช่ไหมครับแต่คุณลองมาเล่นทางนี้ครับ มันจะให้ความสนุกครับแต่อาจจะตกใจในบางฉาก มันก็จะสนุกมากนะครับ ลองเล่นดูครับ ไหน มีเขียนด้วยโอ้โห เตรียมโดนตุยโอ้โห ครับแล้วเดินเดินไปเรื่อยๆลองดูครับจะเหมือนหลอนมากมันจะมีหน้าเบะด้วยนะครับแต่ถ้าเจออาเบะก็อาจจะตกใจเหมือนกันครับ โอ้ ทำไมมันเดินช้างวะ ยาลานาไนกาดีโลดีดีโลดี นะครับเราไม่ต้องสนเราเดินไปเรื่อยๆ เอาไปโอ้โห เสียวเหมือนกันเนี่ย มันเป็นอาเบะนะครับแต่ถ้าคุณเจออะไรหน่อยมันก็เสียวเหมือนกันนะครับ ยาลานาไนกา ยาลานาไนกา ยาลาไนกา ครับจากที่เพื่อนผมบอกมาผีก็เป็นหน้าอาเบะนะครับแล้วก็ถ้ามันบอกว่ายาลานากาแล้วก็ตายผมก็ไม่รู้จริงเปล่านะครับแต่มันบอกว่าผีเป็นหน้าอาเบะนะครับ ยาลานาไนกายาลาไนกาโอ้โห มาเราเป็นเพลงที่จะทำให้ลดความร้อนได้ หน่อยนึงครับ ข้างบนอะไร มันจริง ครับจะเข้ามาจะเข้ามา พี่อาเบะอย่าเข้ามา โอ้ยก่อนโดนตัว ฟังเพลงแม่งเหินเลย สัก3 ทีครับจะพอเด็ดแม่งจาก อัพคลิปช้ามาก นะครับแล้วต้องไปแบบไม่มีความกลัว โอ้ย อันตรายไปทางแบบนี้ เยี่ยมีอ้อเลย แม่งไปทางไหนเนี่ย ยังมีด้วยต่อ อย่าละน้อยกัน อย่าละน้อยกัน รอให้เพลงจบก่อนก็แล้วกันนะ โอ้ยอาเบะไอ้เหี้ย แม่งหน้ามองมัวหมดแล้วสัตว์ กินเบกอาเบะ อย่ามาด้วย แล้วเพลงก็เริ่มมาใหม่นะครับถ้าจบนะครับ ย่าแล้วเหรออเมริกา มันจริงๆเลยข้างหน้า มีอะไรบ้าง ผีเป็นอาเบะครับแต่กูก็เสียวไงแหละ มันก็ลุ้นนะถ้าโดนขา เป็นภาพที่สยองครับภาพอาเบะ เดี๋ยว อีกแล้วเยี่ยมทางแยก โอ้ยเหี้ยแม่งมันเลย ชั้น12ครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับนะว่าก็เดี๋ยววันไม่แน่วันหน้าจะมาเล่นแคสใหม่ก็ได้ครับ ก็ เดี๋ยวปรับก่อน ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับละแค่นี้ครับ สวัสดีครับ